ฟัง บัดนี้ครั้งที่สิบสี่ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นายพสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตราคันชันตุเทวตา สธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเทเพ จะทะลิเขวิมาเน ทีเประเทจะคาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวะถุมหิเขเต กุมมาจายันตุเทวาชรถะระวิสเม ยักขคันธพนาคา ติสันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมทัทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, paripūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi หิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอารหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ อัทโขจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสเกสุวิหรติ กปิระวัถุสมิงมหา วเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอารหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัญเจกคาถา ภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตา เสยยาถาปินามะภราวา ปุริโสชัมมิชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อัตตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเชตวา เอกมันตังอัฏฐสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อคตัมมหะอีมังธัมมสมยัง ทักขิตาเยวะอปราชิตสังคติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ ตัตตระภิกขโวสมาทหังสุ กิตัง อัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวา อิทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต อีมัง สันติเกอีมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปรีคังอินทะ ขีรังโอหะจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมราจะขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอีมังคาถังอภาสิ เย เยเจจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรนสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาค ตังทัสนายะภิกขุสังฆจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควัตตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยาถาปิมหันเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมันทานังอรหโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยาถาปิมหันเอตระหิ อาจิงขิสามิภิกขเว เทวกายนังนามานิ กิตะยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ เททิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ ตังสุนาถสาธุกัง มนสิกโรธภาสิสามิติ เอวพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิ โลกะ มนุกัสสามิ ยะถะกุมมาทธิสิตา เยสิตาคิริคัมภรังปหิตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวดีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมนะสาสุธา วิปัสสนมนาวิรา พิโยส พิ โยปัจจสเต ยตวา วะเนกปิละวะทเว ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตตวาพุทธสสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสานะทัสสนัง อเปเกสตะมัทธขุง สหสังอัฏฐสตลิง สตังเยเกสหสานัง อมนุสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธคุง ทิชาสภาภุพราอหุง ตัญจะสัพพังอภิยายะ วะวักกิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนละเต เทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ คิราหิอนุบุพโส สัตตสหสาวยขา กุมมากาปิละวะทวา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหสาเหววตา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสปะสะสหสา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตา ยักขานานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุรสะนิเวสนัง พิโยนังสตะสหสัง ยักขานังปายิลุปาสติ กุมพิโรราชคะหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชา หะตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหันพรา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชา วิลูโหตัปปสาสติ กุมกันทานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา วิรูปโขปสาสติ นาคานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหันพลา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหโว อินทนามามหันพรา อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังระทะตะรัตโถ ทักขิเนนะวิรูหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ชัตชัตระมานาอัฏฐสุ วะเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวะจะนิกาสถา มายากุเกตุเวเกตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะ กินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอมะโอปะมาโยจะ เทวสูโตจะมาตริ จิตเสโนจะกันทัพโพ นะโหราชาชโนชโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวสสา เอเตจันเยจราชาโน คันทัพพาสหราชูภิ โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อะถาคูนาภสานาคา เวสาลาสหตัญชกา กัมพลัสสะตราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตลัฏฐาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโค โสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุ เวหายสาเตวนมัชฌมปตตา จิตลาสุปนาอิติเตชะนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหะเถนะสมุทังอสุราชิตา ภาตโรวาสวเสเต อิทธิมันโตยัสสสิโน กัลกชามหาพิสมา อสุราธานเวขสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนมุจิสหะ สตัญจะผลิปุตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคะมุ มุง สมโยธานิพันทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะ เตโชวายโยตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหรีจะ อสมาจตุเวยมา จันทสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุ สูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วสูนังวสโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชะละมัคขิสิขาริวะ อริถากาจโรชาจะ อุมมาบุพ นิพาชิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคู อาคูวาสวเนชิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขีทาปทูสิกาอาคู อาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาชิโน ปารคามหาปารคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเส เตทัสทา กายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุหาอรุณา อาคูเวขนสาสหะ โอทะ โอทาตะคันหาปโมขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารคชา มิสกาจยัสสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามา กันทกาจยสสิโน สัมพิตการามเสถา โชตินามาจะอสวา นิมานะรติโนอาคู อัฏฐาคูปรินิมิตา ทะเสเตทัสธากายา สัพเพนานัตตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สัจเจเตเทวนิกายา สัพเพนานัตตวานิโน นามันวเยนะอาคาชุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุทชาติมังคิลัง โอมะตินนะมนาสวัง ทักเขโมมะตะรังนาคัง จันทังวะอชิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหสพรหมโรกานัง มหาพรหมาทิติทัตติ อุปปันโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสลาอาคู ปัญเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌมโตอาคา หาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทวะสพรัมมเก มารเสนาอภิกามิปันสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคันนหะทะพันธะทะ ราเคนะพันธมะทุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิทะโกกินัง อิติตัทธะมหาเสโน กันนหะเสนังอเปชยี ปณินาตระมหัญจะ ส รังกตวา นะเพละวัง ยะถาปาวุสโม เมโค ทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอะสยังวะเส ตัญจะสพพังอภิยายะ วะวะกิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตะราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภู ภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ